ขอโทษนะ ที่ปล่อยให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้น ตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนทิชาละ มีคนหลายคนที่ถูกทำร้ายที่บ้านพี่บุตรหมอต้องไปช่วยรักษา พวกเขาที่นั่น อยู่บ่อยๆ บางคนก็ช่วยได้ บางคนก็ มีเด็กคนหนึ่ง ที่หมอต้องไปช่วยทำแผล ต้องเย็บสดเป็นครั้งแรก เด็กคนนี้ก็คงจะเจ็บมาก แต่เขาไม่ร้องเลย หมอยังจำแผลนั้นได้ดี ตอนที่ต้องดูแลทิชา ในวันแต่งงาน หมอมั่นใจว่า ทิชาคือเด็กคนนั้น